เรื่องลับ-วิญญาณหลอน ตอน นอนอยู่ใต้เตียง เมื่อก่อน สมัยที่ผมเรียนที่มหาวิทยาลัย ผมเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ จึงก็ต้องอยู่หอ และตลอดเวลาที่อยู่หอตอนที่ปีหนึ่งเนี้ย ก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งผมนั้นขึ้นปีสอง และผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าบอย บอยจริงๆแล้วนั้นเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับ ตอนผมอยู่ที่ปีสองเราเรียนคณะเดียวกันสาขาก็เดียวกัน เราสองคนนั้นซีกันมาก ด้วยความที่อยู่หอคนเดียวมันก็เปลืองผมจึงชวนเพื่อนบอยมาอยู่ด้วยกัน แต่ผ่านไปสักพักเนี่ยบอยเองมันก็มีแฟนซึ่งผมก็เข้าใจ ผมเลยปลีกตัวออกมาอยู่อีกหอหนึ่ง เพราะว่าเกรงใจบอย จนกระทั่งประมาณ 3-4 เดือนผมก็ย้ายไปหออื่น หลังจากเข้าเดือนที่5บอยกับแฟนเริ่มทะเลาะกันรุนแรง เหตุก็เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นคิดว่าบอยเพื่อนผมไปมีคนอื่น ซึ่งผมเองนั้นก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่งแฟนบอยนั้นเกิดน้อยใจ จนคิดสั้น ด้วยการกระโดดตึก ออกจากทางหน้าต่างห้องแล้วก็เสียชีวิตทันทีในขณะที่บอยนั้นกำลังหลับอยู่ หลังจากนั้น ก็มีข่าวคึกโครมไปทั่ว แต่แปลกผมไม่ยักกระทราบข่าวนี้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นผมก็อยู่คนละหอ และในวันรุ่งขึ้นผมก็ยังไปเรียนตามปกติ แต่ก็แปลกก็คือบอยนั้นมาคนเดียวไม่ได้มากับแฟน ผมจึงถามบอยไปว่า เฮ้ยทำไมมาคนเดียววะ แต่บอยก็ได้แต่ทำท่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมตอบ พวกผมเองก็ถามไปถามมาจนกระทั่งบอยนั้นยอมตอบว่าแฟนมันกระโดดตึกตาย ทีแรกที่ผมได้ยินนั้นผมถึงกับอึ้งไปทันที แต่บอยเนี่ยไม่ยอมย้ายห้องครับ ด้วยความที่บอยนั้นไม่ค่อยมีเงิน เพราะมันจะต้องเสียค่ามัดจำเยอะมาก จึงจำใจที่จะอยู่หอ เก่านี้ต่อไป คืนแรกหลังจากที่แฟนบอยเสียชีวิต ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่พอคืนที่สองเนี่ย บอยก็ได้เล่าว่า นอนอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงแฟนแว่วมา แต่ว่าฟังไม่ได้สับ ก็จึงพยายามลองปิดทีวีแล้วก็ยังได้ยินเป็นเสียงแฟนเรียกชื่อบอย บอย ตอนนั้นพวกผมฟังแล้วขนหัวลุกเลยละครับ แต่บอยมันกลับบอกว่า ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนะ เพราะยังไงมันก็คือแฟนที่เสียไป และคืนต่อมาเสียงแฟนก็ยังแว่วมาอีก บอย ไปอยู่ด้วยกันไหม พูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นไม่หายไปไหน บอยจึงตอบไปว่า ไม่ไป เพราะยังเรียนไม่จบเลย และหลังจากนั้น บอยก็โดนสารพัดไม่ว่าจะทั้งดึงขาบ้าง โดนดึงผมบ้าง จนบอยนั้นอยู่ไม่ไหวแล้ว จึงมาปรึกษาพวกผม ผมเลยแนะนำให้บอยนั้นไปวัดวัดหนึ่ง ซึ่งดังมาก ในย่านนั้น พอไปถึงก็เล่าให้หลวงพ่อฟัง เมื่อหลวงพ่อฟัง เสร็จ ทีนี้หลวงพ่อก็ให้หมอที่วัดที่มีอยู่ และแกก็มีวิชาอาคมมาช่วย พอหมอได้ฟังก็เลยบอกว่า เธอคนเนี้ย ตายฆ่าตัวตายใช่ไหม ด้วยจิตที่ยึดติดสิ่งสิ่งหนึ่ง และสิ่งที่ยึดติดนั้นก็คือบอย ยังไงเขาก็จะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อหมอเสนอให้บอยนั้นลงไปนอนใต้เตียง เป็นเวลา7 คืน และก็ห้ามออกจากใต้เตียงเด็ดขาด วิญญาณจะมองไม่เห็นบอยเป็นการแก้เคล็ด และถ้าหากว่าพ้น7 วันได้ ก็จะไม่มีอะไรแล้ว บอยนั้นกลับไปที่หอตกกลางคืนก็จัดการที่นอน ซึ่ง บอยนั้นไปนอนอยู่ใต้เตียงจริงๆ ผ่านไปได้3 วันก็ไม่เห็นบอยจะมาเล่าอะไรให้ฟังอีก จนกระทั่งวันที่4วันนั้นเป็นวันสอบแต่บอยกลับไม่ได้มาสอบ พอสอบเสร็จผมก็เลยโทรหาบอยก็ไม่มีคนรับ พวกผมจึงไปหาบอยที่ห้อง แต่ห้องล็อกอยู่ ผมจึงบอกแม่บ้านให้หากุญแจสำรองช่วยไขประตูเข้าไปหน่อย พอพวกเราเปิดเข้าไปเท่านั้น มันได้กลิ่นเหม็นโชยมาปะทะจมูก เหม็นจนไม่รู้จะบอกยังไง ในห้องก็ปิดผ้าม่านอยู่ จึงมืดมาก แม่บ้านก็เดินสำรวจไปแล้วก็ไปเกิดไปสะดุดอะไรขึ้นมาอย่างเกือบจะหัวล้มเลยทีเดียว ผมก้มลงไปดูปรากฏว่าเป็นแขนของบอยยื่นออกมาจากใต้เตียง ผมจึงรีบยกเตียงกับเพื่อน2 คน ก็เห็นสภาพของบอยคือนอนกางแขนกางขา นอกเตียง ตาค้างลิ้นจุกปาก แล้วก็มีรอยเขียวช้ำ รอยคอเหมือนถูกบีบคออย่างแรง ผมนึกถึงพ่อหมอคนนั้น ที่เขาบอกบอยว่า ให้นอนใต้เตียง7 วันเป็นการแก้เคล็ด วิญญาณจะได้ไม่เห็น พวกผมรีบขึ้นแท็กซี่ไปวัดเดี๋ยวนั้นเลย พอไปถึงผมเล่าให้กับพ่อหมอฟัง พ่อหมอก็แปลกใจ แล้วถามกลับมาว่า ตอนแฟนบอยกระโดดตึกเนี่ย เธอเอาส่วนไหนลงพื้นก่อน เอาขาลงหรือว่าเอาหัวลง ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ไม่ทราบ จึงได้โทรไปถามแม่บ้านก็ได้ความว่าสภาพศพแฟนบอยนั้นหัวแตกยุบคอหักคงเพราะเอาหัวลงพื้นแน่ๆพ่อหมอเลยบอกว่า เธอคนนั้นที่มาหาบอย เธอไม่ได้เอาเท้าเดินมา เธอเอาหัวไถพื้นมาจึงทำให้มองเห็นบอยที่อยู่ใต้เตียง เธอเลยเอาบอยไปด้วย กราบขอบพระคุณครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดี